เบียดเบียนพี่น้องเองนะไม่ไรหรอก
เดี๋ยวให้กินแต่เรากินแต่น้ำแดงก็น้ำที่นี่เดี๋ยวมีกับแกมาพร้อมถึงวันนี้หัวหมูหัวหมูพร้อม
อืม
เดี๋ยวให้กินอิ่มน้ำสำราญเลยไม่ให้อดให้อยากหรอก
จ้าก็สวัสดีแฟนๆช่องอีนางบานเนาะค่ะวันนี้ก็เราจะพามาขอโชคเนาะค่ะหลังจากงวดที่แล้วนะจ๊ะขอไปได้มาสองเก้านะจ๊ะได้
อืม
งวดที่แล้วขอได้สองเก้างวดนี้เลยเรามาตามต่อนะจ๊ะขอขอโชคจากจอมปลวกนะจ๊ะเป็นที่ที่ซื้อใหม่นะจ๊ะก็มาขอโชคขอลาบกันไปฝากแฟนๆช่องอีนางบานเดี๋ยวรอดูกันเนาะจ๊ะตอนนี้กำลังจุดธูปเสียงทายนะจ๊ะว่าจะได้ออกมาเป็นตัวไหน งวดที่แล้วเนาะจ๊ะนี่นั่งอยู่นี่ถูกกันหมดทุกคนเนาะจ๊ะงวดที่แล้วจุดได้ตัวไหน
สองสองเก้า
อืมงวดที่แล้วจุดได้สองสองเก้า
อ่าสอง
ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านขึ้น
ซื้อไม่ได้ดอกเลขตัวนี้
ยกเสาเอกเสาโทได้ศูนย์เก้าสอง
ซื้อไม่ได้เลย
อืม จุดสองครั้งครั้งแรกได้สองสองเก้าแล้วก็ยกเสาเอกเสาโทเนาะจ๊ะก็ไปจุดอีกก็ได้ศูนย์เก้าสองก็เป็นตัวเดียวกันก็ถูกกันได้คนละสามสี่หมื่นเนาะค่ะ
จุดคือกัน จุดเหมือนกัน ศูนย์เก้าสอง
พี่ชายคนโตได้สี่หมื่น
เอาเลขกี่ซื้อได้เด้อเอาเลขกี่ซื้อได้เด้ออย่าโดนเลขอันเด้อ
ถูกเยอะเนาะค่ะเดี๋ยวงวดนี้เรามาดูมาตามต่อกันว่าจะได้เป็นตัวไหน
สาธุอย่าให้ถือเลยกันเด้อสา
เนาะ
อย่าให้ตรงกะเลขแม่นำหนึ่งกับพ่อ
ธุ ขออย่าให้ตรงเลขแม่นำหนึ่งบาทเวงเด้อสา
อืม
เลี้ยงทั่วประเทศ
ธุ โอ้ ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน
แม่น้ำหนึ่งบ้านเบงเด้ออย่าให้ตรงกับแม่น้ำหนึ่งบ้านเบงเด้อสาธุ
แม่น้ำหนึ่งบ้านเลี้ยงบ้านทั่วประเทศ แม่น้ำหนึ่งนะทั่วประเทศ
อืม
แม่น้ำหนึ่งบ้านเบง
แม่น้ำหนึ่งบันเบงเนาะอย่าให้มันตรงเลขแม่น้ำหนึ่งบันเบงนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่เอาเอาหนึ่งหนึ่งบัตรบี
เห็นจากตัวแล้ว
เฮ้ย
อืมกำลังกำลังมาหนึ่งตัว เดี๋ยวเรา
หายแล้วงานโอ้
รอสักครู่นะจ๊ะว่าจะได้ตัวไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง หางออกมาไปทางนั้นนี่มือสองสี่
สี่หกสี่หกบูดิ
สองสี่
ไม่แม่น
ถ้าได้
สองสี่
ไม่แม่น
สองสี่คักๆไม่ใช่
ไม่แม่นเนี่ยมาสองหก
หางมันขึ้นมาแล้ว น่าจะเป็นสองหกห้าหรือเปล่า
อืมรุ่นรุ่นรุ่นอย่าเพิ่งเดา
รุ่นก่อนอย่าไปเดาไหม
จักว่า
เลขหก เอ๊ะมันจะซื้อได้นี่
ถูกเลขดังเลขอันไหม
เออมันจะเหลือหมดแล้ว
ไม่ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูก
สองหกห้าก็พอแรงเนาะเออ
สีเขาตัวไหนเขาจุดสีเขาให้
เฮ้
ยังคืนนี้เลย
อะไร
อันนี้เราจุดก่อนเขา
เลขหก
เออเลขหก
แม่เปพูดว่าสองหกห้าเมื่อกี้นั่นนะเองเลย
เลขหก
กระจายกระจายออกไปก่อนเขาเลยอันนี้จุดก่อน
ตกใจ อันนี้จุดจุดก่อน
โอ้ไม่แม่นอะไรพี่ใจที่ถูกอีกนะ
เลขสี่เลขสี่
อืม นี่นี่ว่ะ
โอ้ย
ตรงกับเลขพิถิตสีพิถิตสีจุดได้สองสี่
สองสี่ง่ายเลขมันอันแล้วเป็นเลขอันแล้วนี่
อืม อัน
มันเลขอะไรมันคืออ่าน
เลขแม่น้ำหนึ่งนี่แหละเขาจุด
เลขนำหนึ่ง
อ๋อ
โกนมันได้สองสี่
อืมสองหก
เลขสี
โอ้ยสองสี่
สองสี่สี่แล้ว
แต่ไม่ออก
เนี่ยตาจิให้ออกอยู่ ไม่ออกข้างตรงเขาก็ออกตัดหัวตัดท้ายเด้อตาเอ้ย
สองสี่ศูนย์
อ๋อสามตรงๆเลยแม่สามตัวตรง
คันว่ามันตรงเลขดังอ่ะนะ
อืม
ฮะ น่าจะเป็น
ตัดหน้าตัดหลังเอากลับเอากลับหน้ากลับหลังเอาตีนากาปิ่นทองอีก
เลขสองเลขสองคือหัวมันยาววะ
ฮะ
ๆสองสี่แล้ว
อืมเราจิให้ตรงๆนี่แหละ
อืม ตรงๆเลย
สามตัวตรงหัวหมูสามหัวเด้อตา
สามหัวเด้ออิ่มน้ำสำราญเลยนะ
ตรงๆนี่แหละห้ามโดนเลขอันเขาเด้อ
เจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ยก็สองสี่สามตัวหัวหมูสามหัว
เออ
เออ
อือหือ
อืม
เออซื้อไปโลดนี่ตัวละร้อยคูณร้อย
อืม
แม่นไหม
หาหัวหมูสามหัวกินไปเลยเอาสองสี่สามหนีคน
เออ โอ้เสียงเสียงไทยเนาะดิ่งออกจากถุงเลยเนาะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
นั่นสามหัวออกมาแล้วนั่น
ยัง
โอ้ช้า
ส่ง
หวดนาที่ได้ตั้งโต๊ะเด้อหวดเหนียวสองหวดนี้ ที่สองนี่ตั้งในดิน แต่งวดหนานี่เอาโต๊ะมาตั้ง
อืม
หัวหมูสามหัว
มือลื่นนี่แหละขนาดถูก
พรุ่งนี้
มืออื่น มืออื่น
เออ
เออ มือรื่น
ถูกพรุ่งนี้มือรื่นได้กินแท้
เออมือรื่นได้กินแท้นำสำราญเลย
วันมือฮื้อเด้อนี่แหละเรื่องปูจอมปลวก แม่โคยังบ่กล้าเหยียบเนาะ
อืม
อืมเอาแม่โคมากลนท่อเบิ่งเป็นหยังแม่โคยังกระติด
แม่นที่เป็นเก่านี่เก่าไปแล้ว
สองสีก็ดูหลายเกินตัวเนาะ
อันนี้โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะจ๊ะ
จุดพุทธเลยที่นี่
จุดพุดมืออื่นเอาบ่ได้
จุดพุทธเอาไม่ได้แล้วต้องเอาวันนี้เลย
เราจุด เราจุดก่อนแม่น้ำหนึ่งแล้วก็ไปลุ้นก่อนแม่น้ำหนึ่งเลย
ทำงานเมื่อยๆมานี่มาเอาเหล็ก
แม่น้ำหนึ่งบ้านเบงครับ
มาโชคพ่อลาบนี่แหละ
แม่น้ำหนึ่งบ้านเบงแม่น้ำหนึ่งบ้านเบงนี่จีดังแล้วนี่กูว่า
คือหัวแหลมๆมา
โอ้ เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง
มึงจะบอกว่านะสองสี่หนึ่งนี่โอ้ยเท่เลย
นั่นไง
หัวแหลม
เออ
หัวแหลมๆ
ปิด
อืม
โอ้ ย
เลขแม่นำหนึ่งสองสี่ห้าของเองสองสี่อะไร
เลขหนึ่งแน่เลย
สองสี่หนึ่งแท้เลย
แหลมแหลมวะ
เลข
หัวแหลมมาแล้ว
เลขหนึ่งหรือเปล่า
เลขหนึ่งนี่
ดูในกล่องแล้วยังชัด
ทำให้สองสี่หนึ่งกับสองสี่สี่นี่เจ็ดเลย เอาละวะ ตัวนี้เลย พันคูณพันขายหน้าก็ย่อมเขาวะ
น่าขายไม่ได้แล้วจำอยู่
โอ้ยน่าจำอยู่ครับ ขายไม่ได้
อย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อตาเอ้ยลูก
สองสี่หนึ่งแท้ๆ
ลูกหลานเป็นคนตลก
เฮ้ย
อืม
แม่นเลย
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
อืม
สองสี่หนึ่ง
เอาก็เลยที่สีจุดนี้
แม่นอยู่
พิถิตสีจุดได้สี่สอง
หนึ่งสองสี่
อันนี้สองสี่หนึ่งตรงกันอยู่
แท้ๆ
อืมเลขหนึ่ง
โอ
ที่สี่จุดต้นก็ไหน
พิถิตสีจุดอยู่ศรีสะเกษเขาได้สี่สอง
้ย สุดยอด พระเจ้าจอด
ตัดเอาสี่หนึ่งสี่สองสองสี่สี่
อันนี้ให้คนดวงเฮงจุดเนาะค่ะ คนดวงเฮงจุด
หนึ่งจริง ๆ เลย
หนึ่งวะ
นี่สองสี่หนึ่งนี่เลยนี่
หนึ่งจริง
หัวขาลาดขึ้นมาแล้ว
ๆเออ
โอ้
เอาสาธุโอ้ย ขอให้ออกตัวนี้เด้
สองสี่หนึ่ง
หนึ่งจริง ๆ นั่นแหละ
อ
เออสี่หนึ่ง
ไม่ถูก
บอก
จริงๆ
ไม่
ตัวนี้
สาธุมันมาเด้อเด้อเอาหูหมูมาเลยแหละผม
ถูกเลขอันเขาดอก โอ้ย
เลย
สาธุ
บ่ถูกเลขอันเขาดอก โอ้ยเฮงเฮงเฮงโอ้ย
โอ้
เนาะ
มันมัน
มัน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 
มาเด้อที่นี่
อืมไม่ถูกเลขปังเลขดังเขาดอกนี่
โอ้ อืม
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 เฮ้ย
สองสี่หนึ่ง
อืม
สองสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งงามขนาดเด้อสองสี่หนึ่งนี่งาม
ตรงเลขอั้นหมดทุกตัวเขาว่า
นั่น
คือว่าตรงเลขอันมาถูกตัวบัด
สองสี่หนึ่งนะครับสองสี่หนึ่งงวดนี้ จุดได้
สามตัวตรงๆเลยพี่ไป
อืมไปลาก่อนเด้อเอา
อ้าวอำลา
ลาเลยเด้อที่นี่เด้อเอา
ลา
อ๋อล่าล่า
ลา
เออลาเด้อเออ
ล่า
ลานะครับตอนนี้ลา
อยู่มากินเด้อลาเด้อเออเอา
ได้แล้วสามตัว
อยู่นี่เอง
สองสี่หนึ่งนะ
ตรงๆ
เอาลาเลยเด้อครับเด้อ
ครับท่านผู้ชมนะครับสองสี่หนึ่ง
อืมล้างปากล้างคอเลยที่นี่
ลานะครับสามตัวตรงงวดนี้ครับ
ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืมอยู่มากินเด้อ
ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ส
ที่นี่จะที่จะ
ส
า
ทาง
องสี่หนึ่ง
ธุ
นอกจากก็
มันมันๆครับ
อ๋อ
รอลุ้นกันนะ
ครบสามตัวแล้วค่ะสองสี่หนึ่งนะจ๊ะ
ล้างไม้ล้างมือเด้อที่นี่เด้อลาเลยเด้อ
เท่านั้นนะครับ
สา
เลขที่ได้ก็สองสี่หนึ่ง
ที่นี่
ธุครับ
ก็
สิพยายามหา
อืม
แฟนๆช่องอีนางบานก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะจ๊ะก็
ให้ได้ ครับ
ลาแล้วก็ที่นี่ก็เด้
หลังจากนี้ก็
อ อืม
นางบานขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอให้แฟนๆช่องอีนางบานจงมีโชคมีลาภทุก
ผมก็ลาแล้วที่นี่
ๆ คนนะจ๊ะถูกหัวย
คร บเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆเด้
ในวันพรุ่งนี้ทุกๆคนนะจ๊ะ
เออ
อ
สวัสดีค่ะ
เอา
ว้าว